ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการรอบวันทันข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการรอบวันทันข่าวประจำวันที่ 24 มีนาคม 2559 ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้จังหวัดกระบี่ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการคลินิกเกษตร วันนี้ดร.พินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ณโรงเรียนบ้านท่ามะพร้าวหมู่ที่ 9 ตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่โดยมีนางระนองจรุงกิจกุลเกษตรจังหวัดกระบี่กล่าวรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นการช่วยเหลือและพัฒนาอาชีพเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลโดยบูรณาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้บริการเกษตรกรในพื้นที่อีกทั้งการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมถือเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาการเกษตรซึ่งจำเป็นต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรวิจัยและพัฒนาภาคเกษตรที่เป็นแหล่งวิชาความรู้เฉพาะด้านกับเกษตรกรเป้าหมายและส่งเสริมให้เกษตรกรนำความรู้วิชาการใหม่นำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างทันเหตุการณ์ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้เกษตรกรมีการตื่นตัวเกิดการยอมรับเทคโนโลยีการเกษตรได้เป็นอย่างดีโดยในวันนี้จังหวัดกระบี่ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการคลินิกเกษตรร่วมกับโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ณโรงเรียนบ้านท่ามะพร้าวหมู่ที่ 9 ตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ทางด้านนางระนองจรุงกิจกุลเกษตรจังหวัดกระบี่กล่าวว่าการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในวันนี้นอกจากจะให้บริการคลินิกเกษตรด้านต่างๆซึ่งประกอบด้วยคลินิกดินคลินิกพืชคลินิกประมงคลินิกปศุสัตว์คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกสปก.คลินิกข้าวและคลินิกอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางการเกษตรแล้วยังมีการจัดแสดงองค์ความรู้ทางการเกษตรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยจำหน่ายในราคาถูกการสนับสนุนพันไม้รวมทั้งจะได้มีการฝึกอาชีพแก่ผู้ที่สนใจและยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกหลายกิจกรรม